บารมีที่น่าสนใจนะครับเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้
และเป็นบรรพชน
การแสดงชุดเลยคะ
ของชาวชนชาติภูไทยนะครับ
ชุดที่หนึ่งเลย เพลงอย่างคะ
ผมเองเนี่ยครับผมเรียน
ไหว้ปู่ถลา
มีเกร็ดนิดเดียวนะครับที่ประสบกับตัวเอง
โอ้ไหว้ปู่ถลา อันนี้เป็นมีจะคนคะ
นะครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
บวงสรวงปู่ถลา
ค่ะ จะคนคะชุดนี้
สิบคนค่ะ
ผมเรียนว่า
สิบคน
ผมเกษียณอายุราชการ
เวลา
ในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จัดงานปู่ถลานี่จะต้อง การแสดงชุดนี้ก่อนชุดแรกบ่คะ
นะครับ แล้วก็
ต้องชุดแรกเพราะมันเป็นชุดบวงสรวง
เดินทางมานะครับ
ชุดบวงสรวงปู่ก่อน
ชาวกาญจนบุรีก็มาส่งกันค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วผู้แสดงก็ ชุดเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยนทุกปี
ผนวกกับชาวเรณูนครที่จัดงานเลี้ยงให้การต้อนรับนะครับ
ก็เปลี่ยนบ้างเดิมมั่งแล้วแต่ใครจะ เออหวางหรือมาสอยกัน
ก็รวมแล้วเป็นนับพัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะครับ
หนูเคยมาเบิ่งอยู่
ทีนี้ ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ฝนนะครับมรสุมเข้านะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนมนะครับเรียนว่าทุกพื้นที่ทุกหย่อมหญ้า
ปีก่อนบ่ แต่ว่า แบบจัดแบบเอ่อ ยังรักษา ยังต้อง ยังโควิดอยู่ แต่ปีนี้ก็คนหลายเนาะปีนี้ค่ะ จัดยิ่งใหญ่
มีพายุฝน
จัดจักมื้อค่ะนี่
ซึ่ง
สามค่ะ
ขนาดหนัก
สามมื้อ
ทั่วทั้งอำเภอนะครับ
แต่ที่จริงนี่วันที่เจ็ดจะไม่ได้นับแต่ว่า
ก็ไม่ทราบจะอย่างไรนะครับก็ชวนภรรยานะครับ
อบรมเรื่องทำว่าวแล้วก็แข่งขันการทำว่าว
ขึ้นไป ไหว้พระแล้วก็นั่ง
อ๋อมีแข่ง
วันที่เจ็ดนะ
อธิษฐานนะครับ
ว่าวด้วย
ค่ะ
ถึงปู่
แล้วก็เริ่มจริงๆคือแปดเก้าสิบ
นะครับปู่ถลาของเราว่า
วันนี้มีรำวงมีแข่งขันชก
ขอให้ปู่ช่วย ให้ฝนอย่าตกเลยนะแถวบ้านผม
มีรำวงแข่งขันชกมวย
เนี่ยแค่นี้นะครับ
แล้วก็แข่งร้องเพลง
แค่นั้นตรงที่อื่นตกได้นะครับ
วันนี้น่ะ
ก็เรียนว่า
วันนี้นะ
โอ้บดึกนั่นนี่
แล้วก็การแสดงต่างๆของลูกหลานชาวปูถลาจากโรงเรียนจาก
ปู่ก็ได้ บอกผม ผ่านทาง
มีชกมวยด้วยเหรอ
หมู่บ้านจากอะไร
ชกตรงไหนอ่ะ
ป้าสุภัส
หลายชุดค่ะยังจะมาอยู่
สุพรรณศรีนะครับ
ชกมวยชกตรงไหนคะนี่
ซึ่งเขาเรียกเป็นเจ้าจ้าง
ฮะ
ชกมวยนำบ่
นะฮะเจ้าจ้างนะ
ชกมวยอยู่มุมโน้น
แล้วก็บอกกับผมว่าไม่ต้องกลัว
อ๋อมีหลายมุม
ค่ะ
พ่อพ่อก็เลี้ยง
ลำวงก็มีบ่
ลำวงอยู่หลังหลังหอ
ไปทางนู้นแล้วทางนี้แล้วผม
ลำวงอันนี้
ค่ะ
ก็
อ๋อ
ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะเพราะว่าปู่พูดเป็น
เวทีนี้จะแสดงอย่างเดียว
ก็
ภาษาภูไทย
แสดง
นะครับ
แสดงเสร็จแล้วก็ประกวดร้องเพลง
ก็เรียนว่า
อ๋อตรง
แล้วคืน
แล้วพรุ่ง
นี้ประกวดร้องเพลง
นั้นก็ไม่ตก
นี้น่ะ
พร้อม
ตลอดทั้งคืนจริงๆรวมีทั้ง
ก็ม มีประกวดร้องเพลงรำวง
พื้นที่ทั้ง ทั้งเรณูนครนั้นตกนะครับแต่ว่ามันเว้นเฉพาะ
ชกมวยหมอลำซิ่ง ฟรี
หมอลำซิ่งอยู่ตรงไหน
แล้ว
บริเวณเขตที่ใกล้ๆ
มันจะมีเวทีอยู่
อยู่
บ้านผม
พรุ่ง
แถวนี้
เท่านั้น
นี้ค่ะพรุ่งนี้แหละ
นะครับ
อ๋อมื้ออื่นจังมี
ซึ่งตรงนี้
ค่ะมื้ออื่น
มันเป็นความ
มื้ออื่นมีหมอลำมีโปงล่าง
มหัศจรรย์ที่ผม
มีโปงล่างของ
พบเจอ
ค่ะหมอลำสิง
ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ
ลูกๆแล้วก็หมอลำซิง
อ่า
โอ
ครับไม่ไม่นานมานี้เอง
้
แล้ววันที่สิบน่ะ
นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า
ชมฟรีบ่คะนี่ ชมฟรีหมดทุก
คะ
ทุกท่านที่เป็น
รายการ
ฟรีหมด
ลูกหลานชาวเรณูนครก็คงเจอ
แต่ว่าลูกหลานนะเขามีจิตสำนึกเข้ามาแล้วเขาก็ถวายเงิน
เหตุการณ์นี้เคยขอปู่แล้วประสบความสำเร็จ
ถวายเงินเพราะว่าขณะนี้เรากำลังต้องการ
นะครับในทุกๆด้านทั้งอาชีพการงานทั้งเหตุการณ์
จตุปัจจัยจะว่าต้องการเงิน
สำหรับ
ของที่ตัวเองประสบ
สร้างหอปู่เออมันใหญ่กว่าเก่าอ่ะนะ
นะครับก็เรียนว่า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะให้เป็นแลนด์มาร์คเป็นที่เคารพสักการะของ
เป็นเหตุให้ว่าทำไม
เอ๊ะตอนมาปีที่แล้วรู้สึกจะโบเห็นป้ายนี้
งาน ปู่ถลาประจำปีคนถึงเนือง
ค่ะ เริ่มโต๊ะไปนั้นแล้วแล้วก็
ป้ายนี้นี่
แน่นจนทุก
เอ็ดใหญ่ขึ้นแล้ว
เพิ่งจะ
วันนี้
เงิน
มา
ก็เพราะบุญญาบารมีของปู่ถลา
กับจ้าลูกหลานทั้งหมด ค่ะ
อ๋อ
มาทั่วโลก
นั่นเอง นะครับผมเชื่อว่า
อ๋อ
เพิ่มมาบนบานศาลเก้าก็ได้แล้ววันที่สิบนะม
อย่างนั้นนะครับ นั้น ในวันนี้นะครับก็ต้องขีอชื่นชมนะครับแล้วก็ยินดีนะครับกับชาวผู้ไทยเรณูนครนะครับที่รวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวในการ
หมอลำนะคะคณะใหญ่เลยอะไรนะคณะอะไรนะหมอลำน่ะ ไม่ไม่ไม่
ร่วมมือกัน
มี
ไม่ไม่
จัดงานที่สำคัญประจำปีนะครับ
หมอลำพร้อม เวทีนี้บ่คะ
ไม่ไม่ข้างนี้ตะเด็ก
สำหรับเจ้าปู่ถลานั้นก็เป็นมเหสักหลักเมืองที่เป็น ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นศูนย์รวมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
คณะใหญ่มากจ้างมาสองแสนห้าน่ะ
ฮะ
ของลูกหลานชาวผู้ไทย
สองแสนห้าเลยเหรอ
เออ
โอ้ยต้องมาเบิ่ง
ทำให้ชนผู้ไทยสามารถรวบรวม
ต้องมาเบิ่ง
โซ่กันเด้อมาเบิ่งแน่
ชาติพันธุ์นะครับ
เดี๋ยว
วันนี้
อนุรักษ์
เดี๋ยวจะส่วน
ทุกอย่างฟรีแต่ว่าทุกคนมา
ขนบธรรมเนียมประเพณี
ลงเพจไว้ให้
น่ะเขาเขา
และ
มาเบิ่ง
บูชา
วัฒนธรรมอันดี
ค่ะ
จ้างมาสองแสนห้าหัว
งามไว้อย่างยั่งยืนจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
โอ้
เสียง
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ซึ่งสิ่งที่กล่าวมานี้ก็
อะไรนะ
ปีนี้
คือ
โอ้ยลืมละ
ยิ่งใหญ่เนาะ
ศักยภาพ
ลืมละ
และ
เขาเว้าตลอดค่ะลืม
ทรัพยากรอันสำคัญนะครับที่
อ๋อ ค่ะ
กัน
จะนำพา
เชิญ
ค่ะ
ชาว
ชวนหลาย
รู้
ๆคนมาเด้อ
เรณู
ค่ะหนูอยากรู้ว่าเอ่อ
ไปสู่ความ อยู่ดีกินดีนะครับ
ทำไมถึงมีการบวงสรวงปู่ถลา
แล้วก็เป็นชุมชนในฝันนะครับ
บวงสรวง
ค่ะ
แล้วก็ขอเชื่อให้ความเชื่อมั่นว่า
อ๋อการจัดงานบวงสรวงปู่นี้เนื่องจากว่าปู่นั้นเป็นผู้ปกปักรักษาลูกหลานชาวผู้ไทยอำเภอเรณูนคร
ถ้าหากเราคิดดีทำดีนะครับ และมีความรักความสามัคคีกันเช่นนี้นะครับเหมือน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอ
กับที่เราร่วมกัน
มีเขยมีอะไรจากที่อื่นที่นี่
ร่วมใจกันจัดงานให้ปู่
จากที่อื่น
ไม่ใช่แต่เฉพาะชาวเรนูแล้ว
นะครับในทุกๆปี
ค่ะ
ใครก็ตามที่มีจิตศรัทธาในบารมี
นะครับ มีความรักความสามัคคีกัน ก็เชื่อว่าปู่จะคุ้มครองพวกเราตลอดไป
ค่ะในบารมีของปู่ก็มากราบมาไหว้
นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่าน
แล้วมาบนบานศาลกล่าว
นะครับที่มาเที่ยวงานในปีนี้นะครับเที่ยว
แล้วเมื่อบนบานแล้วได้
สำเร็จ
ด้วยความสงบ
ตามที่บน
ด้วยความสุขนะครับสนุกสนานแล้วก็ภายใต้มาตรการป้องกันตนเองตามมาตรการเฝ้าระวังนะครับของ
เมื่อตามที่บนเขาก็มาแก้บน แล้วก็เกิดความศรัทธา และก็เล่าต่อต่อต่อกันไป
เชื้อไวรัสโคโรนานะครับโควิดสิบเก้า
ทีนี้ลูกหลานเมื่อมีเกิดความศรัทธาก็อยากจะพูดถึงบุญบารมีของพระองค์ของปู่ถลาที่ปกป้องคุ้มครองลูกหลาน
นะครับตอนนี้ก็ เริ่มจะ มี แพร่ระบาดขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งนะครับแต่ก็คงจะเอากัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทดแทนบุญคุณของท่านก็นอกจากบวงสรวง
อยู่นะครับ ก็เพื่อสุขภาพของตนเองและครอบครัวด้วยนะครับ ก็
เฮอดวงวิญญาณของเพิ่นน่ะ
เรียนว่า
เป็นเทพไปเรื่อยๆเออ
คงได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผม
แล้วก็เฮอเพิ่นกับปกปักรักษาอยู่ในนี้ค่ะ
ขอเปิดงานประเพณีไหว้เจ้าปู่ถลาประจำปี
ก็แล้วก็ประกาศบุญบารมี
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ความฤทธิ์
ณ
เพิ่น
ฤทธิ์
บัดนี้ครับ
เพิ่นเป็นนักรบบ่คะ
ฤทธิ์เดชของเพิ่นค่ะ ให้ฤทธิ์เดชของเพิ่นน่ะแก่กล้าขึ้นไปเรื่อย
ดูอ่านอ่านดูในประวัติน่ะเป็นนักรบใช่ไหมคะ
เคารพทุกท่านครับ
ๆค่ะ เป็นถ้าเปรียบทุกวันนี้ก็เหมือนกับอ่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
ซึ่ง ในวันนี้นะครับ ท่าน ผู้ว่าธีรเกียรติภูริสวัสดิ์
อ๋อ
ค่ะ
วัฒนานั้นนอกจากจะมาทำหน้าที่นะครับเป็นประธานของการเปิดงานเรียบร้อยแล้ว
ก็คือทางด้าน ด้านเอ่อกำลังกายคือว่าส่วนส่วนใหญ่เวลาเขาบนเนี่ยเขาจะบนเรื่องการงาน
ท่านยังให้การสนับสนุน งานเจ้าปู่ถลาของเรานะครับ
เรื่องไปสอบไปอย่างนี้แม่นบ่คะ
อ่าบนได้ทุกอย่างยกเว้น
ปีนี้ สองหมื่นบาทพี่น้องสวดๆนะ
บนได้ทุกอย่าง
แล้วก็ขออนุญาตพูด
ยกเว้นถ้าอยากเป็นทหารน่ะ
นะครับผ่านทางท่านนายกสมาคมนะครับ
มาบนยิ่งได้ แต่ถ้าไม่อยากเป็น
อ๋อ
ท่านนายอำเภอเมืองครับ
ทหารไม่อยากเป็นตำรวจ มาบนแล้วก็ติดทุกราย
อ๋อ
เพราะว่าปู่เพิ่นเป็นทหาร
คือ
ครับท่านสนับสนุนมา
ปู่เป็นทหาร
เพิ่
สองหมื่นบาท
ก็
นก็อยากให้ลูกหลานเป็นทหารเป็นตำรวจ
นะครับเรื่องของปู่ถลา
อยากให้
นะครับ แล้วก็ท่านท่านท่านประธานครับ
อ๋อ
ถ้าบนอยากเป็นน่ะได้เป็น
ผมขออนุญาตท่านประธาน ด้านหน้านิดหนึ่งครับ
ถ้าบนไม่ให้เป็นล่ะ
ท่านประธานด้านหน้านิดหนึ่ง
ก็ได้เป็น
ก็ได้เป็นเหมือนเดิม
ก็ยิ่งได้เป็น
ท่านจะมีรายการมอบนะครับ
อ๋อเพิ่นจะว่าเรื่อง
ก็ยิ่งได้เป็น
มอบเงิน
เรื่องทางนี้เนาะ
อ่า
จากท่านประธาน
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นน่ะนั้น
มายังทางสมาคมของพวกเรานะครับ
ก็เห็นเห็นเขาบอกว่าเวลาอั่นลูกหลานจะไปสอบ
รายการแรกนะครับ
กล้ามา
อยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารอยาก
เราได้รับ
ใช
สอบติด่นั่นนี่
การ
ใช่ใช่ใช่
ละมาบนปู่โลด
สนับสนุนงบประมาณจากองค์การ
มาบน
เพิ่นจะ
ติด
บริหารส่วนจังหวัดนครพนม
ให้ติดเพิ่นให้ได้นะ
ซึ่ง
แล้วเวลาบนบนแล้วก็เพิ่นก็จะบอกว่า
ท่านแจ้งความจำนงไว้ท่าน
ให้ถวายอะไรคะ
จะมอบสนับสนุนการประกวดร้อง
ถวาย
ถวายผ้าขาวแดงผ้าแกงมุ้ง
บรรเลงเป็นจำนวนเงิน
ผ้าขาวแดงผ้าแกงมุ้งก็คือ
สองหมื่นบาทพี่น้องสดๆหน่อยดูท่านนายก
ลาบเลือดแล้วก็ต้ม ค่ะ
นายกขวัญนะครับ
แล้วก็มาถวาย แต่ถ้าใครบอกถวายโหใกล้
และคณะครับพร้อมคณะท่านนะครับนายกขวัญพร้อมคณะ
โหกล้วยหางหางกล้วยโห
เอา
ค่ะ
ก็คือถวายเป็นตัว
ขยับขยับไปนิดหนึ่งขยับขยับขยับ
อ่าถวายเป็นตัวก็ได้
ขยับ
ก็แล้วแต่สิ่งที่บน
ครับผม ครับผมครับผม
อ่าบางคนบนยะบนใหญ่บนอะไรคืออยากจะให้สำเร็จใหญ่
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็
ก็ต้องขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
คันอยากเป็นทหารตำรวจนี่มาบนนี่แฮ่งสำเร็จแฮ่ง
ค่ะแห้งได้ติด
นครพนมนะครับ
สอบโอ้ยเพิ่นว่าโอ้ยอยากสอบอยากเป็นตำรวจเด้แล้วมาบนโลด
ที่ให้การสนับ สนับสนุนมาสองหมื่นบาทสองหมื่นบาทต้องขอบคุณในพระที่นี่ครับผม
เพราะว่า สำเร็จโลดเห็นบ่คะ
แล้วก็ท่าน
อ๋อค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สหกรณ์
ค่ะค่ะ
ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะ
คุณพี่ชื่อหยังคะ
ฮะ
ครับ
คุณพี่ชื่ ชื่อหยัง
วันนั้นผมไป
เปรมสินทิพย์วงศ์
อะไรนะคะ
ประชุมก็เลย
เปรมสิน
อ๋อค่ะเอิ้นคุณพี่เลยเนาะ
ผ่านไปยังสถานีทรัพย์กรุงนครพนม
ยังยังยังสาวอยู่ยังสาวอยู่เอิ้นคุณพี่ค่ะให้ดูคุณพี่นะคะ
ขอรับการสนับสนุนนะครับท่านก็สนับสนุนมา หนึ่งหมื่นบาทครับ
พรุ่งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยวันนี้นะ
ขอบคุณนะคะ
โดยท่านเลขานะครับเลขาคณะกรรมการครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นแห่งศรัทธาของลูกหลานผู้ไทยเรณู เพื่อเส้นวายถวายเจ้าปู่ขอซอยคำสู่ เพื่อลูกอยู่เย็นเป็นสุข สาธุเด้อ